กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ แล้วก็ขอเจริญธรรมสำนึกดี ครูทุกท่าน ขอเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อพรทิพย์อิ่มทุ่งน้อย มีชื่อทางธรรมนะคะ ชื่อว่าใจร่มเย็น มีชื่อเล่นชื่อก้อยค่ะ ตอนนี้ก็เป็น จิตอาสาจรนะคะ ที่สังกัดสวนป่านาบุญเก้าค่ะ อายุ 40 ปี ตอนนี้กำลังเรียนอยู่อริยปัญญาตรีค่ะ ชั้นปีที่ 4 หลักสูตร 7 ปีของสถาบันวิชชารามค่ะ ขอสอบจบนะคะ พี่นิดหน่อยวันนี้ค่ะ จบหลักสูตร 6 เดือนค่ะ ค่ะ เรื่องที่จะสอบนะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับก้อยนะคะ ก็คือเรื่องอาหารค่ะ ค่ะ คือตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญประมาณ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะ คือเรื่องอาหารก็คือที่ภูผาฟ้าน้ำนะคะ ก็จะมีอาหารส่วนมากจะเป็นอาหารที่ไร้สารพิษแล้วก็พืชจืดสบายค่ะ แล้วสำหรับความทุกข์ของก้อยนะคะ มันก็มีกิเลสนะคะ เพราะว่าเรายัง กินอาหารที่มีรสชาติอร่อยอยู่ แต่ที่นี่ก็ไม่ได้ห้ามนะคะ ว่าถ้าใครอยากจะทำก็ทำได้เอง ทีนี้ก้อยก็หาทางออกโดยการทำเองอยู่บ่อยครั้งค่ะ กับการที่ทำอาหาร ปรุงนะคะ มันมีความทุกข์ตรงที่ว่า เอ๊ะ เราทำเราก็ทุกข์ พอเราไม่ทำเราก็ทุกข์ สาเหตุคืออะไรอ่ะ สาเหตุคือมันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ คือแบบมันเหมือนกับมันมีความ ที่ว่าเราอยากจะ กินอร่อยให้เหมือนกับ เปิดเผยหรือว่า อะไรที่มันได้ดั่งใจไม่มากกว่านี้ค่ะ ทีนี้ก็ พยายามที่จะ ไม่ทุกข์นะคะ พยายามที่จะ ทำแบบเท่าที่เราทำได้ค่ะ ก็กินสลับกัน ก็คือพืชจืดสบาย ก็ไปนึกถึงนะคะ คนที่เขา ไม่ได้มีโอกาสหรือมีโอกาสน้อยนะคะ กับการที่เราจะมากินอาหารที่ไร้สารพิษ กินอาหารที่โอ้โหแบบธรรมชาติได้มากขนาดนี้ เรามีโอกาสแล้วอะทำไมอะเราถึง คว้าโอกาสนี้ได้น้อยจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มาถามตัวเองนะคะ แล้วกิเลสก็บอกว่า โอ๊ยเรากินก็กินทุกวันน่ะ เรากินมากแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะกินอาหาร ที่มีรสปรุงไปแล้วก็มากกว่านั้นนะคะ ก็ ยังติด การที่เข้าไปดูในโลกออนไลน์นะคะเขาก็จะมีการแชร์คลิปเป็นคลิปภาพอาหารนะคะ อาหารที่เป็น จะเป็นอาหารเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นอาหารรสอร่อยอะค่ะ ที่แชร์กันมาแล้วเราก็เข้าไปดูค่ะดูแล้วมันก็อยากดูต่อค่ะว่า สิ่งนี้สิ่งนี้เราเคยกินนะแล้วมันเป็นรสชาติแบบนี้แบบนี้นะ เรารู้สึกว่าเราดูแล้วทำไมเรารู้สึกว่าเราชอบในการดู แล้วมันก็ไม่หยุดดูนะคะแล้วกิเลสข้างในมันก็บอกว่าเอ้ยพอได้แล้วจะดูอะไรนานจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มาทะเลาะกับกิเลสตัวเอง แล้วก็อยู่บ่อยครั้งอะค่ะก็เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยครั้งเลื่อนผ่านทีไรเราก็จะหยุดดูเนี่ยค่ะอุ้ยอยากกินเค้กอะอยากกิน อาหาร ทางโลกบ้างเนี่ยมันก็มีนะคะที่เราเคยไป ติด ในรสชาติมาค่ะ ก็ สักพักหนึ่งก็จะสลายไป ความทุกข์นะคะความทุกข์ที่อยากค่ะ ค่ะก็ เขาจะเข้ามาเรื่อยๆอะค่ะ ก็พยายามที่จะหักล้างค่ะ ก็ขอให้ครูรุและทุกท่านนะคะช่วยเมตตาบอกด้วยนะคะแนะนำด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ เอาสองส่วนเอาส่วนแรกก่อน ส่วนแรกคือเรื่องของใจที่แบบ กินมันจะทำเองก็ไม่เต็มที่จะไม่ทำมันก็ยังไงอยู่ นะคะ เราตอนถ้าเราเรียนเนี่ยมันจะมีเรื่องของเวทนา108เวทนาเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งโลกียะกับโลกุตตระ ตอนนี้ก้อยเลือกที่อยู่ฝั่งโลกุตตระเรารู้ว่าไอ้พวกนี้มันดีเราควรจะต้องทำแบบนี้ แต่มันก็ดีแบบใจเรายังทุกข์อยู่มันเป็นโทมนัส คือมันยังไม่กลางไงคือทุกข์แล้วมันเหมือนกับอะไรนะที่ก้อยใช้คำว่าพิงเชือกอาจารย์ใช้คำว่าพิงเชือกอยู่น่ะแต่เราสู้ไงเราสู้ในสถานะที่เรากำลังจะพลากจากสิ่งที่เรารู้แหละว่าถ้าเราทำได้มากขึ้นเนี่ยก็จะดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันคือขั้นตอนค่ะ มันถูกแล้ว เราดีกว่าเราไปทุกข์อยู่ทางโลกอีกฝั่งหนึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะวนไปอยู่ตรงนั้นน่ะตอนนี้เรากำลังออกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการมันก็จะเห็นอย่างนี้แหละค่ะมันทุกข์มันโทมนัสอยู่มันทุกข์ใจอยู่นะมันมีเศษเสี้ยวของการทุกข์ใจอยู่ แต่มันก็ยินดีได้ค่ะยินดีได้เพราะว่าเรากำลังเพียรพยายามที่จะพราก เพียรพยายามที่จะลดสิ่งที่เกินจำเป็นของชีวิตทั้งเรื่องของรสอาหารหรือว่ารูปลักษณ์ต่างๆของอาหาร เพราะนั้นมันก็จะอยู่อาการเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆจนมันจะดีขึ้นฝึกไปนะคะอ่านวิปัสสนาไปเรื่อยๆทำเยอะๆพหุลีกัมมังไปเรื่อยๆนะคะทำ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 เข้าไปในเรื่องนี้ค่ะ แล้ววันหนึ่งกำลังมันจะเติมขึ้นไปเยอะขึ้นแล้วเราก็จะหลุดจากมัน ส่วนเรื่องที่สองเรื่องของการที่เราไปดูทางอันนั้นนะคะ เวลาที่เราเกิด เวลาที่เราจะติดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันติดได้ หลายจากทางตา นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส หลายคนเนี่ยอาหารเนี่ยเราก็จะคิดจนกันตรงๆว่ามันคือเรื่องของรสชาติ เรื่องของหน้าตาอาหารใช่ไหมไอ้รสชาติเนี่ยชัด แต่พอหน้าตาเนี่ยบางคนก็จะคิดว่าต้องเป็นหน้าตาที่จัดแต่งตอนเห็นตรงหน้าเนี่ยค่ะอันนั้นคือแบบขั้นหยาบนะแต่ตอนนี้เราไม่หยาบขนาดนั้นค่ะ แค่เราเสพผ่านอินเทอร์เน็ตเราก็พอใจแล้ว คือมันลดลงไงเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องขวนขวายไปทำให้มันเหมือนหรือไปหาตามหาร้านกินนั่นคืออดีต แต่ตอนเนี้ยมันลงมาแล้ว ฉันดูแค่รูปก็พอแล้ว แล้วดูไปเนี่ยฉันก็ดูไม่จบนะเมื่อก่อนฉันจะเพลินกว่านี้ฉันจะอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงกับมันตอนนี้มันสั้นลงแล้วเพราะเราพยายามพากออกแต่ใจเรายังไม่ไหวไงมันก็เลยยังได้อาศัยตรงนี้อยู่ มันคือกระบวนการของการที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะแต่พอตอนนี้เรารู้แล้วอ๋อนี่นะเรายังเสพติดอาหารในเรื่องของตาเรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วมันก็จะยิ่งสั้นลงสั้นลงเพราะเราเริ่มเห็นเหตุแล้วแต่ก็อาจจะต้องไปดูเพิ่มเอ๊ะเราติดเราดูไอ้พวกเนี้ยลักษณะรูปมันคืออะไร เราต้องการอะไรกับมัน มันคือติดรูปเหรอ เพราะกลิ่นมันคงไม่มีให้เห็นแล้วนะ รูปหรือว่าการจัดจานหรือว่าเป็นต้องเป็นอาหารประเภทไหนประเภทไหนหรือจริงๆเฮ้ย ดูทีไรเนี่ยเราก็จะไปแต่เรื่องของอาหารหมวดเนี้ย หรือเปล่า เราก็ลองไปสังเกตมันทำให้เราสามารถรู้ว่าตอนนี้สิ่งที่เราเหลืออยู่คืออะไรนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสจริงก็ได้ตอนนี้เราเกินสัมผัสจริงมาแล้ว เราไม่ต้องไปถึงกับขั้นการกระทำทางกายไง กายแบบหยาบๆที่ต้องกินเข้าไปเพื่อให้เราต้องไปนั่งล้างพิษออกไม่ต้องถึงขนาดนั้นแล้วแต่ก็ยังมีพิษอยู่นะเพราะว่าเรายังเสียเวลาแล้วก็ที่ทางด้านจิตใจอะไรบางอย่างก็เนี่ยค่ะคือกระบวนการเนาะพี่ออนเนาะมันมีอะไรเติมไหมคะ
ค่ะออนเข้าใจนะสภาวะที่ก้อยพูดมาเพราะว่าออนก็เป็นสภาวะอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ทีนี้พอ <laughs> คือมันก็เป็นขั้นตอนเนาะคุณรุ่นเฉงคือมันเป็นขั้นตอนของการที่เราปฏิบัตินี่แหละค่ะทีนี้มันก็เป็นแบบนี้ค่ะก้อยสำหรับพี่ออนนะเวลาที่มันเกิดขึ้นเราก็ตั้งศีล
ค่ะ
<laughs> มันต้องตั้งศีลค่ะศีลก็คือกรอบที่เราจะมาช่วยเรานะคะเช่นสมมติว่าเราตั้งศีลว่าเราจะกินปรุงกี่วัน ถ้าสมมติว่าเรายังติดปรุงอยู่ใช่ไหมคะเราก็ตั้งศีลให้เป็นกรอบมันอย่างเช่นอาทิตย์หนึ่งกี่วันหลับถึงมันถึงจะพอดีที่เราจะปฏิบัติแบบไม่ฝืนเกินไม่ลำบากเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็ควรจะอยู่ในขีดที่แบบว่าเข้มหน่อยนะไม่ใช่แบบว่ามันจะไปทางกิเลสคือให้มันเข้มเข้าไว้แต่เราก็ยินดีที่จะผ่อนให้มันถ้ามันเป็นภาวะที่มันจะฝืนเกินไม่ทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องยอมมันบางครั้งนะคะมันก็จะเป็นแบบนั้นค่ะก็จะตั้งศีลแบบนั้นแต่ทีนี้พอเราตั้งศีลแล้ว มันมีอาการเกิดขึ้นความอยากที่มันอยากจะไปอะค่ะเราอย่าเพิ่งไปทำตามมันพิจารณามันก่อน มันทนได้ไหม ถ้ามันทนได้อยู่นะก็ทนนะคะก็ใช้วิธีกดข่มเอาพี่ออนก็จะทำแบบกดข่มเอาคือมันยังไม่ได้คือมันอยากอยู่มันเห็นอาการชัดเจนอยู่มันจะไปทำแล้วแต่ว่าเราจะทนได้ไหมคือจะไม่ไปทำตามมันนะคะบางทีก็อาจจะอันนี้ก็อาจจะเป็นใช้เวลาเดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ให้กินตอนนี้เดี๋ยวจะให้กินอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพูดไปอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะคืออะไรก็ได้เป็นลักษณะเป็นขั้นตอนนะคะว่าเรากดข่มไปก่อนแต่ถ้าสมมติว่ามัน ข่มได้อยู่ใช่ไหมคะมันก็จะได้พลังมาส่วนหนึ่งในตอนที่เราข่มเราก็พิจารณาไปด้วยว่า เราหิวไหมไอ้ที่เราจะกินเลยค่ะถ้าสมมติว่ามันเป็นความหิวหรือความอยากมันก็ต้องมาแยกตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นความหิวร่างกายมันต้องการจริงๆมันก็ต้องยอมนะ <laughs> แต่ถ้ามันเป็นความอยากตามกิเลสของเรานะคะ เราก็ต้องให้เหตุผลมันไปบอกว่าโอ้ยเนาะกินอย่างนี้มันก็สุกแป๊บเดียวนะจริงๆแล้วอะ แล้วเราต้องมาเสียเวลาปรุงตั้งมากตั้งหมายคือพยายามให้เหตุผลให้ เหตุผลกับกิเลสนะคะว่าอันนี้มันเสียเวลาเสียทุนรอนเสียแรงงาน คือมันมีแต่ข้อเสีย <laughs> คือให้เห็นข้อเสียมันเยอะๆค่ะแล้วมันประโยชน์มันแป๊บเดียวคือตอนที่เราได้กินแป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะคือพยายามพี่ออนก็จะทำแบบนี้ค่ะพอมันได้ครั้งแรกมันเหมือนจะไม่ได้นะตอนแรกๆน่ะมันเหมือนจะไม่ได้เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะ ร้อนๆนะคะมันจะมีอาการอ่อนเข้าใจตรงเนี้ยแต่ทีนี้ถ้าเราผ่านมันไปได้ปุ๊บนะมันจะมีพลังแล้วมันอุ้ยเราโดนหลอกเราน่าจะทำตั้งนานมันก็จะมีแบบนี้นะคะมันก็แบบพอเราทำได้นะมันจะมีพลังพอมีพลังแล้วจะมีกำลังใจแล้วก็ทำอีกทำให้มากทำให้มากทำให้มากนั่นแหละค่ะมันก็จะมีแต่แบบนี้แหละที่จะทำอันนี้ก็ถูกทางแล้วนะเนี่ยถูกทางแล้วแต่ว่ามันเป็นขั้นตอนอยู่ในช่วงที่มันก็กำลังสู้อยู่นะคะอ่อนก็ให้กำลังใจก็แล้วกัน <laughs> ให้กำลังใจค่ะค่ะ ไม่ผิดหรอกค่ะนี่แหละคือถูกทางแล้วแต่ว่านั่นแหละเราก็ต้องมา มันมีการ อะไรนะคะคุณรู้เฉงอ่อนก็จำวิธีภาษาไม่ได้หรอกคือมันแบ่งสมุจเฉทประหารก็คือประหารเป็นส่วนๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันได้อันนี้ว่าอันนี้มันพอได้แล้วก็โอเคอันที่ยังไม่ได้ก็กดข่มไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม้เรากดข่มเนี่ยแหละค่ะมันก็ยังมีพลังนะมันมีพลังพอเราฝืนได้โอ้จริงๆก็ผ่านมาได้นี่เมื่อวานเดี๋ยวก็คือมันอยากอยู่แต่ว่าเราข่มได้ใช่ไหมเอ๊ะมันก็ผ่านมาได้นี่นะมันก็ไม่เห็นเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะรู้สึกว่ามันมีพลังมันก็เลยเอ๊ะทำอีกทีซิวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นขั้นแบบนี้พอมันเริ่มทำได้เยอะๆมันก็พลังมันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นไงคะเราสะสมพลัง ตอนนั้นแหละมันก็จะสบายแล้วทีนี้มันก็จะเป็นอะไรนะ ศีลเรามันก็จะเคร่งโดยที่ไม่ต้องกดข่มมากเพราะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันจะเป็นศีลเคร่งโดยธรรมชาตินะคะค่ะให้กำลังใจก้อยค่ะสาธุ
ขอบคุณพี่ออนนะคะขอบคุณครูเฉมด้วยค่ะ
ค่ะ
คือจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ก้อยบอกว่าปรุงปรุงเนี่ยมันคือแค่ยำมะม่วงอะค่ะ <laughs> บนภูผามันเยอะกว่านี้มันก็ไม่มีละ เพราะฉะนั้นนะมันคือเราพอเรามีส่วนเหลือเนี่ยมันก็จะพยายามหาออกทางอื่นไงเพราะนั้นก้อยก็เลยไปออกทางแบบว่าช่องของการดูทาง YouTube หรืออะไรเนี่ยมันคือเรารู้แล้วล่ะว่ามันมีก้อนที่ยังเหลืออยู่มันก็จะหาวิธีดิ้นของมันเนี่ยเราก็ดูไปนะอ๋อมันก็ออกทางนี้ได้ด้วยนะ อ๋อเดี๋ยวมันออกทางไหนมันก็ว่ากันไปเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเรียนรู้สิ่งที่เรายินดีได้ก็คือ สิ่งที่ก้อยเป็นเนี่ยอาการที่มันทุกข์จากการที่เราทำเนี่ยทั้งที่จริงๆเขาก็อนุญาตไม่มีใครว่าบางคนก็เยอะกว่าเราเราก็ไม่เห็นมีใครพูดอะไรมันอิสระที่จะทำตรงนี้จะตายแต่เราละอายค่ะเราเกินมาเยอะแล้วเรามาถึงฮิริโอตปะแล้วนะ
มันอ๋อ
เราเดินทางมาครึ่งเกินครึ่งแล้วนะ
ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราวางตรงจรณะ15แสดงว่ามันมาขึ้นขั้น ฮิริโอตปะใช่ไหมคะทีนี้มันก็จะเริ่มเกรงกลัวแล้วต่อไปมันจะเป็นเกรงกลัวต่อไปมันจะมีสภาวะนี้ด้วยค่ะก้อยพี่ออนนะคือมันก็เหมือนกับว่าเกรงกลัวอยู่แต่มันก็ไปฝืนทำอะนะเวลามันอยากมากๆแล้วมันจะมีผลกับร่างกายของเราอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้แหละมันก็จะเริ่มชัดเจนโอ้ไม่เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มเลยนะเสีย เวลาไปทำเสียแรงไปทำแล้วก็กินแล้วมันก็จะไม่สบายนะคะมันจะมีอาการตรงนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้มันคือเกินมันไม่ใช่ฐานที่เราจะไปทำแบบนั้นแล้วค่ะคือเขาจะพยายามถีบเรานะคะมันจะ มีผลที่ชัดเจนนะคะมาตาลีจะมาชัดเจนอันนี้ค่ะลองทำไปก็ให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ